สวัสดีครับ FC พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ วันนี้ก็วันอาทิตย์วันที่ 31 นะ ผมจะมี ตัวเลขมาฝาก FC ทุกคนทุกท่าน นะ อยากให้ฮะงวดนี้ ไม่รู้เป็นไร อยากให้จริงๆครับ เป็นแนวทางนะครับ สนับสนุน เล่นการพนันนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็เอาไม่ชอบไม่ต้องเอานะครับ FC นะ ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อ เป็นแนวทาง FC ทุกคนทุกท่าน นะคลิปนี้ก็ วันที่ 31 แล้วครับ วันอาทิตย์ อยากให้ครับ นะถ้า ท่านไหนเอาไปแล้ว ถ้าปังก็เอาไปทำบุญทำทานด้วยนะครับ FC นะผมก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้อยากให้จริงๆครับ ไม่เคยลงคลิปให้เลยครับ FC วันนี้จะลงคลิปให้ครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุน ไปเลือกหาซื้อเอาครับ ใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ต้องเอา นะครับ ถ้าใครเอาไปแล้วถ้าปัง ก็เอาไปทำบุญทำทานก็ด้วยนะครับ นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยครับว่า เลขอะไรมั่งนะครับ ถ้าใครกลัวจะไม่ได้ก็แคป เก็บไว้ดูนะครับ นะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ไปตกปลาก็ไม่ได้ปลา เอาแต่เหยื่อไปกิน มาดูกันเลยครับ ว่าเลขอะไรมั่งนะฮะ นะ FC พบกับช่องพรชัยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่นะครับเลข FC นะใครจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ นี่ฮะถ่ายใกล้ๆใช้มือจับเอาครับ ไม่มีขากล้อง นี่นะครับ FC ชอบตัวไหน คัดได้เลยนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้น นะ ถ้าใครปังแล้วก็เอาไปทำบุญทำทานด้วยนะครับ นะ ได้น้อยได้มากค่ะทำบุญทำทานได้ครับทำมากทำน้อยได้บุญเหมือนกันครับ นี่นะครับ นะผมก็ไม่เคยให้ครับ แต่ วันนี้อยากให้ฮะวันนี้วันอาทิตย์พวกนี้ก็รวยๆปังๆเฮงๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่นี้เองครับ FC แดดก็ร้อนมากนี่ฮะผมอยู่ที่ศูนย์เพิ่งกลับมานะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ไม่มีอะไรมากนะครับ ตกปลาเด็ดปลา นี่ฮะ นะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ FC บ๊ายบาย ไม่พูดเยอะครับเลือกเอาครับชอบใจตัวไหน ไปหาซื้อเอาครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อ งวดหน้ามีอะไรดีๆจะเอามาฝากครับ FC สวัสดีครับ